อันนี้เราก็ต้องคอยช้อน ออกด้วย ถ้าไฟแรงเลือดมันก็จะพองหมด
เราเหมือนตุ๋นประมาณนานไหมครับ
เอานานใช้เวลานาน
ประมาณสักกี่ชั่วโมง
ไม่ต่ำกว่าสัก3 ชั่วโมง นี่อย่างเมื่อเช้านี่ก็ อย่างว่าต้มไว้นี่เช้านี่ตั้งแต่ 4:30ก็ฝ่าจะได้ขายก็เกือบ6 โมงกว่าเกือบ7 โมงแล้ว ส่วนมากแล้วเน้นเป็นรสชาติมากกว่า เป็นน้ำซุปที่เข้มข้นก็มีแค่มันก็มีหมู มีไข่มีไส้มีปอดมีเลือดเต้าหู้มันก็ของบางอย่างก็ทำล่วงหน้าไว้ บางอย่างแล้วก็ต้องมาทำเช้าด้วย10 บาทมาเพิ่งจะขึ้นมาไม่ตั้งแต่หลังช่วงโควิดถูกไหม ที่ปรับราคาของมันขึ้น เกี่ยวได้นะ ขยับนิดนึงนะเครื่องปรุงขยับ
ร้านของป่าก็จะมีเป็น อันนี้เป็นปอดนะครับเพื่อนๆ มีปอดก็มีเป็นไส้ก็มี เป็นไส้แล้วก็มีไข่โอ้ไข่ให้เป็นลูกเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้เดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่เราอยู่กันที่ตลาดเช้าดินแดงครับ ซึ่งในตลาดเช้าดินแดงเนี่ยก็จะเปิดกันทั้ง เช้าและเย็นครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปชิม ก๋วยจั๊บร้านนึงครับเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นครับ ต้องบอกว่า ราคาย่อมเยาและเครื่องแน่นมากครับเดี๋ยวเรื่องราวในคลิปจะเป็นไงเดี๋ยวไปรับชมกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ร้านนวรัตน์ก๋วยจั๊บหมูน้ำข้นครับ สวัสดีครับ นี่เป็นร้านก๋วยจั๊บหมูน้ำข้น อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็น หม้อก๋วยจั๊บของป่านะครับ ก็จะเป็นก๋วยจั๊บอะไรครับป่านี่
ก๋วยจั๊บน้ำข้นครับ
อ๋อ ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ
ก๋วยจั๊บน้ำข้น
นี่ก็จะมี เป็นเครื่องนะครับ เครื่องเต็มตู้นะครับต้องบอกว่าราคาแค่35แล้วก็40 บาทเองครับเพื่อนๆราคาถูกมากครับ ป๋าครับในส่วนของร้านนี้เปิดมานานหรือยังครับ
อ๋อประมาณสัก20 กว่าปีต้นๆ
โอ้20 ปีนะฮะ
20 กว่า
แล้วตอนนี้ราคาแค่35 บาทเองตอนนั้นนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
10 บาทครับ
10 บาทเอง
ขาย10 บาทมาเพิ่งจะขึ้นมาไม่ตั้งแต่หลังช่วงโควิดถูกมั้ง ที่ปรับราคาของมันขึ้น
อ๋อ
ก็ปรับมาเรื่อยเรื่อยๆเพราะหมูมันขึ้นเกือบ200ชุดนั้นนะ ก็เลยต้องปรับราคา
แล้วก่อนโควิดก็แค่10 บาทเองเหรอหรือว่า
ประมาณ20 บาท
อ๋อ 20 กว่าบาทช่วงโควิด
แล้วก็ปรับมันขึ้นมา เพราะอะไรมันของมันแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆ ก็มีแค่มันก็มีหมู มีไข่มีไส้มีปอดมีเลือดเต้าหู้ หมูอะไรเงี้ย ก็ประมาณ7อย่างที่ใส่อยู่ ใส่เครื่องอยู่ประมาณที่7อย่าง
นี่ป๋าตื่น มาทำเครื่องนี่นานไหมหรือว่าทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อมันต้องเตรียมไว้ก่อน มันก็ของบางอย่างก็ทำล่วงหน้าไว้
อ๋อ
บางอย่างแล้วก็ต้องมาทำเช้าด้วย เตรียม2รอบ อย่างไข่เนี่ยเราต้องต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานละแล้วก็แช่เย็นเอาไว้แล้วก็มาพะโล้ใหม่เช้าอีกที
แล้วในส่วนของเครื่องเราก็ต้มในหม้อเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ หม้อเดียวเลย
อ๋อนี่เป็นเส้นก๋วยจั๊บเหรอครับป๋า
อันนี้เป็นเส้นก๋วยจั๊บครับ อันนี้ก็ตื่นมาทำตั้งแต่ประมาณตีสอง
แล้วมีเป็นอย่างอื่นนะเป็นเส้นหมี่
มีเส้นหมี่ด้วย มีเป็นเส้นหมี่ด้วยครับ
ก็ราคาขายอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็อยู่35 40แต่
ก็ถือว่าไม่แพงนะในกลางเมืองใหญ่อย่างนี้
ครับ ราคาก็เบาๆไม่หนักมาก ทานได้ทุกระดับ
อ๋อนี่ก็ทำเป็นถุงเตรียมไว้
เน้น ส่วนมากแล้วเน้นเป็นรสชาติมากกว่า เป็นน้ำซุปที่เข้มข้น
ในส่วนของน้ำซุปนี่ป๋าปรุงประมาณแบบเหมือนตุ๋นประมาณนานไหมครับ
เอานานใช้เวลานาน
ใช้เวลาประมาณสักกี่ชั่วโมง
ไม่ต่ำกว่าสัก3 ชั่วโมง นี่อย่างเมื่อเช้านี่ก็ อย่างว่าต้มไว้นี่เช้านี่ตั้งแต่ตี 4:30ก็ฝ่าจะได้ขายก็เกือบ6 โมงกว่าเกือบ7 โมงแล้ว
จะตี 1:30นะ
ใช่ตี 1:30มาทำเส้นแล้วก็มาต้มเครื่อง ใช้เวลานาน
ก็ปกติแล้วขายที่นี่วันอะไรบ้างครับที่
เสาร์อาทิตย์ครับเสาร์อาทิตย์
ขายที่ตลาดดินแดงเนี่ยนะ
ใช่ขายตลาดดินแดงเสาร์อาทิตย์
แล้วที่อื่นขายไหมครับ
ขายที่กรมป่าไม้แล้วก็ บางใหญ่
อ๋อบางใหญ่
บางบัวทอง2 วัน
อ๋อแล้วก็ที่เหลือก็พักใช่ไหม
ที่เหลือก็หยุดเตรียมอุปกรณ์ อันไหนที่เตรียมได้ก็เตรียมไว้ พักผ่อน1 วัน พักผ่อนวันจันทร์1 วัน
เห็นบอกว่าช่วงที่ขายแรกๆนี่คนมา10 บาทนี่คนมาถามไหมว่าได้กำไรไหมครับป๋าช่วงนั้น
อ๋อก็มีอยู่นะแต่ว่ามันต้องขายได้ยอดนะถ้าขายไม่ได้ยอดก็อยู่ไม่ได้นะ ต้องให้ได้ยอด ถ้าไม่ได้ยอดก็อยู่ยาก
แล้วตอนที่ขาย10 บาทนี่ขายในกรุงเทพไหมป๋า
ที่เดิมที่เดิมเลย
อ๋อที่นี่เลยเหรอ
ที่นี่ก็ขาย
10 บาทนะ
10 บาท ผม กินกันตั้งแต่ ลูกค้าบางคนผมยังป้อนก๋วยจั๊บอยู่เลยจนเอาลูกมากินแล้วอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเขามากับแม่เขาเด็กๆ <laughs> แล้วก็พอโตก็เป็นมีลูกแล้ว
ใช่ เขามีลูกยัง ตั้งแต่ป้อนเด็กๆเลย
ขายที่นี่เนี่ยกี่โมงถึงกี่โมงได้ครับป่ะ
เดี๋ยวนี้ประมาณสัก 10:30ครับ 10:30ก็หมดเวลาแล้วครับ
ก็ขายอยู่ประมาณเปิดร้านแบบทานได้นี่สักกี่โมงได้ครับ
ประมาณ6 โมงกว่าๆเกือบ7 โมงเหมือนกัน ประมาณตีก็ประมาณสัก6:30
6:30ถึง10 โมงเนาะ
ประมาณนั้นได้อยู่ โอ้แต่ก่อนนี้มันขายดีกว่านี้เยอะ <laughs> เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เศรษฐกิจมันไม่ดีมันหลอยไปเรื่อยมันเหมือนกันทุกที่
ครับเหมือนที่
ครับ ไปตามสภาพเศรษฐกิจเรา แต่ต้นทุนก็ หนักกว่าเดิม <laughs> รายจ่ายมันมากกว่า แต่ก่อนนี้ผมเคยออกรายการไปเขามาทำแบบเนี้ย ครั้งหนึ่งแล้ว โอ้โหตอนนั้นคนมาขอสูตรกันเยอะแยะบอกว่าถ้า จะไปขายนู่นขายนี่เขาบอกว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปทำเพราะว่าต้นทุนมันสูงต้องขายให้ได้ยอด ถ้าขายไม่ได้ยอดอยู่ยาก อย่างนั้นนะแต่ก่อนเนี่ยอย่างที่ว่าขาย10 บาทอย่างน้อยก็ต้องได้ไม่ต่ำกว่า300 ชามละ แต่ตอนนี้มันก็ขายแค่พออยู่ได้นะ มันไม่ได้เหลืออะไรมากมาย แค่พออยู่ได้ อันนี้เราก็ต้องคอยช้อน ออกด้วย ถ้าไฟแรงเลือดมันก็จะพองหมด มันจะดูไม่น่ากินถ้าเลือดมันพอง
เครื่องในแล้วป่ะเนาะ
ครับเป็นอันนี้เป็นไส้หมูครับ หรือเราก็หั่นไม่ให้มันยาวเกินจะได้ตักพอดีชักพอดีคำ แล้วก็จะหั่นให้มันพอดี
อันนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้มันเป็นปอดครับผม
ปอดเนาะป่ะเนาะ
ครับต้มไม่ดีก็เหม็นคาวเหมือนกัน
ก็จะสไตล์ก็คือจะหั่นแบบไม่ได้ชิ้นใหญ่มากแต่เพราะว่ามันกินยากแล้วป่ะ
ครับ
ยังไงก็ต้องกัดอยู่ดี
ใช่จะมันจะได้ไม่เต็มคำเกินไป
และที่ผมเห็นมีก็มีปอด
ครับมีปอ
เอ้ยปอด
ดไส้หมูมีไข่
เอ้ยป่าไอ้นี่เป็นหมูใช่ไหมหมู
เป็นเนื้อหมูเนื้อสัน
เนี่ยสัน
ครับเป็นหมูเนื้อสันทั้งนั้น
จะหั่นแบบพอดีคำเลย
ครับ อันนี้มันก็อยู่ที่ต้มเลยนะต้มนานมากมันก็จะแข็ง มันก็คล้ายๆหมูแดงแหละ ถ้าต้มให้ฉ่ำได้ยิ่งดี ได้ครับ เอาเลือดเต้าหู้ไหมครับ ได้เนาะ
แวะก่อนได้นะจ๊ะ20จ้า
อันนี้ก็ ให้ง่ายต่อเวลาคนมาเยอะๆใช่ไหมป๋า
ครับผม
เราก็จะใส่เครื่องไว้เลย
ใส่รอไว้เลยบางทีคนเดียวมันทำไม่ทันด้วย
ใช่ไหมป๋า
ใช่
มาสั่งบางทีสัก20-30 ถุงนี่มีไหมป๋า
มีหลักสิบครับ
โหหลักสิบ แบบสมาชิกในบ้านเยอะเนาะ
ครับ คือมีหลักสิบ
อันนี้เครื่องเป็น หมูป่าก็เหมือนตุ๋นเนี่ยต้มในน้ำซุปเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะผมดูจากสีเหมือนต้มมาแล้วต้มจากน้ำซุปมาเลย
ต้มน้ำซุป หมูมันจะมีรสชาติ
ไข่เหมือนกันไหมป๋า
ไข่ก็ใช่ใช่ ใส่ทุกอย่างนะพี่เนาะ
เดี๋ยวป่าเสร็จเดี๋ยวขอวางตรงนี้
บัวร้านผมเน้นไปทาง
ตอนนี้เราก็อยู่กันหลังร้าน ก๋วยจั๊บนะครับ ลูกค้านี่ก็เป็น ช่วงเช้าๆนี้ก็คนมาเดินตลาดกันเยอะ แบบกำลังซื้อเยอะครับตลาดนี้ นี่พาเพื่อนๆมาดูแบบเครื่องนะครับ เนี่ย ก็มี ทั้งไส้ก็มีนะครับเพื่อนๆมีไส้มี อันนี้จะเป็นปอดครับไส้ปอดแล้วก็ เนี่ยเป็นหมูนะครับ หมูนี่ก็หั่นบางๆแล้วก็จะมีทั้งข้างในก็จะเป็น
ครับครับ
เครื่องครับที่รอหั่นนะวันนี้
บางทีก็ลืม
ก็จะมีไข่ก็มีอันนี้
เนื้อเลยจ้า
เครื่องเยอะจริงๆ
รับอะไรดีคะ10 บาทอร่อยมากเลยนะผักต้ม ผักต้มอร่อยมากเลยนะจ๊ะผักต้ม เลือกเลยผักต้มน้ำพริกปลาร้าผัดหมู
ได้ครับ
ปลาร้าผัดหมู
เจอกันหรือยังอ่ะ
เผาหมูสับน้ำพริกอ่อง อย่างเดียว ต้มมะระไหมคะ ด้วยเลยนะ ค่ะ
ไส้ไข่เต้าหู้หมู
ก็ ลูกค้าสั่งได้นะจะเอาอะไร บางคนทานแต่หมูกับไข่เนาะ
ครับ
เครื่องในไม่เอาอะไรอย่างงี้ก็ มีหมูไข่เต้าหู้อะไรอย่างงี้
4 4 16
มีเลือดครับ แต่น้ำซุปเพื่อนๆดูแบบเข้มข้นมาก <laughs> คุณแม่มาซื้อบ่อยไหมครับ ซื้อบ่อยนะ อร่อยไหมร้านนี้นี่อร่อยดิ คุณแม่บอกว่าอร่อยด้วย บอกนี่มาทานบ่อยด้วยครับ
60 บาทเงินทอนค่ะ
ขอบคุณนะครับ
<laughs>
หมูไข่เนาะ
ก็ลูกค้าประจำของร้านนี้ก็เยอะนะ
เพราะว่าหนูแพ้กุ้งค่ะ แล้วก่อน10 บาทจ้าถุงละ10 บาททุกถุงเลย
หลังร้านก็มือเป็นระวิงนะ <laughs> ทำหม้อเบลอเลย ป๋าปกติเนี่ยใช้แบบเครื่องในกับหมูอะไรเนี่ยวันละประมาณกี่โลได้ป๋า
หมูนี่ประมาณ7 โลไส้นี่ประมาณ15 โล
ไส้19 โล
15 โล
15 โลครับ
แต่ว่าต้องมานั่งทำก่อนนะมันจะมีมันเสียอีกหลายโล
อ๋อ15 โลนี่เหลือสักกี่โลได้ครับป๋า
น่าจะประมาณ12 โลได้
อ๋อก็พูดง่ายๆว่า
มันอยู่ที่ว่า ประมาณนั้น หายไปประมาณ3 โล
หายประมาณ3 โลนะเครื่องในไอ้ไส้นะเพราะว่ามันมีส่วนที่ต้องแบบพวกไขมันอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหมป๋าพวกไขมันพวกอะไรอย่างงี้
ไขมันเสียมันเยอะ
ไขมันเสียมันเยอะนะ ก็เครื่องในไม่ใช่ว่าแบบจะทำแล้วมาแบบมีแบบไขมันมาเลยนะ <laughs> ก็เอาออกนะครับ
เอาไขมันออกทั้งหมด
เนี่ยไส้ของป่าเนี่ยจะเขาเรียกอะไรจะบางๆอย่างงี้นะป่าเนาะ
ใช่ครับมันไม่มีไขมัน
จะ มีแต่ไส้จริงๆไม่มีไขมันนะ
ไขมันจะไม่มี
กินไขมันเยอะไม่ดีเนาะป่า
ใช่ครับ
เลือกเลยค่ะผักต้มวันนี้โคตรอร่อยเลยนะจ๊ะพี่หนูรับประกันเหรอ
ไขมันเยอะจะไม่ดี
เล็กมีใหญ่มี
อันนี้ก็จะเป็น ป่าเดี๋ยวผมขอ
ใหญ่มีนะคะพี่แวะเลยจ้าผักต้ม10 บาทจ้ะพี่
ชอบแบบเส้นรวมอย่างนี้เนาะ
เส้นรวม
เส้นหมี่ก๋วยจั๊บนะ
ก่อนได้นะจ๊ะ
อันนี้เป็นเส้นหมี่ก๋วยจั๊บ
อันนี้เอาน้ำอะไร ซีฟู้ดค่ะ
ก็35 บาทเองนะครับเพื่อนๆ
ร้านเดียวกันจ้ะ
เดี๋ยวผมขอถ่าย อันนี้พิเศษก็40นะป่ะเนาะ
อันนี้ถุงละ40 บาทพิเศษก็45
อ๋
บาทครับ
อถ้ากลับบ้านนี่จะ40 บาทนะป่ะเนาะ
40 45แล้วแต่ลูกค้า
แล้วแต่ลูกค้าเลย
แต่ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้ทำพิเศษ ผมว่ามันเยอะแล้วเดี๋ยวกลัวลูกค้ากินไม่หมด
<laughs> มันเยอะแล้วนะป่ะเนาะ
อย่างนี้เหรอ
ป๋าเดี๋ยวผมเอาเป็นไอ้ผสมมาป๋าเส้นหมี่
ได้
แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ
20ค่ะไม่มีปลา
ใส่ทุกอย่างเลย
ได้ครับ
ลองชิมดู
มีผักบุ้งมีผักบุ้งมีไชเท้ามีมะละกอ
นี่เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นครับเพื่อนๆ ใส่ทุกอย่าง
รวมกับมะละกอนะเพราะมันคล้ายกัน พ่อเจ้าพ่อเจ้า
น้ำซุปแบบเข้มข้นมาก
นี่เอาน้ำอะไร ซีฟู้ดค่ะ
อันนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับร้านนวรัตน์นะครับ ก็ตอนนี้เป็นตลาดเช้าดินแดงนะครับ นี่ร้านเขาก็จะมีเลย ร้านของป่าเขาก็จะมีเป็น อันนี้เป็นปอดนะครับเพื่อนๆมีปอดก็มีเป็นไส้ก็มี เป็นไส้แล้วก็มีไข่โอ้ไข่ให้เป็นลูกเลยนะครับแล้วก็จะมีเลือดก็มีนะเพื่อนๆก็เป็นก๋วยจั๊บแล้วก็จะเป็นหมูนะครับ เป็นแนวสไตล์ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับอันนี้ที่ผมสั่งมาก็คือ สั่งเป็นเส้นหมี่มาครับ เส้นหมี่ปนก๋วยจั๊บมาเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันผมมาทานบ่อยครับที่นี่ครับมาเดินเล่นมาเดินถ่ายคลิปมาเดินซื้อกับข้าวครับ ในส่วนของน้ำซุปเนี่ยสไตล์น้ำซุปเนี่ยคือจะแบบเข้มข้นอยู่แล้ว มี เค็ม นำนิดๆนะครับแล้วก็มีหวานแบบเป็นกลมกล่อมอ่ะเค็มหวาน พูดง่ายๆว่าถ้าใครชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวเนี่ยก็คือ อันนี้เลยเพิ่มไปนิดหน่อยก็พอแล้วการผมลอง ชิม ปอดของทางร้านนะครับ อร่อยครับเพื่อนๆน้ำเนี่ยถ้าใครแบบไม่ชอบเผ็ด ชอบเปรี้ยวก็ทานได้เลยอ่ะไม่ต้องปรุงเลย อันนี้เป็นไส้ ทางร้านแบบจะหนึบๆเล็กๆนะครับ หนึบๆแล้วก็ไม่มีกลิ่นครับ แต่กินก็มีความรู้สึกว่าเป็นไส้นิดๆนะเหมือนว่ามีกลิ่นอ่อนๆครับ อร่อยครับ นี่เป็นไข่ ไข่ทางร้านก็จะ แบบ ต้มกับ น้ำพะโล้เลยน้ำก๋วยจั๊บเลยครับไข่ โดยรวมคือดีเลยครับเพื่อนๆมาชิมกันได้ครับ ร้านนวรัตน์ครับที่ตลาดเช้าเสาร์อาทิตย์ถ้าจะขายอยู่ที่ตลาดดินแดงนะครับ ก็มาชิมกันได้นะครับก๋วยจั๊บน้ำข้นร้านนวรัตน์นะครับที่ร้านก็จะเปิดกันตั้งแต่ 6:30 นครับถึงประมาณ 10 โมงครับที่ตลาดเช้าดินแดงครับก็จะเปิดกันทั้งเสาร์อาทิตย์เลย ซึ่งราคาถูกมากนะเพื่อนๆใส่ชามก็35 บาทครับใส่ถุงก็40 บาทครับ ใจกลางเมืองใหญ่แบบนี้นี่ราคานี้นี่หาทานยากมากครับใครอยู่ย่านดินแดงนี่ก็มาชิมกันได้นะครับ ก็ก่อนหน้านี้แอดก็มี ไปถ่ายคลิปครับกันอยู่หลายที่นะครับร้านดังๆร้านเด็ดก็มีครับหรือสามารถที่จะแนะนำกันมาได้นะครับ